สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีผู้ติดตามครับ เช้านี้เราก็อยู่ที่เดิมนะครับ อยู่หน้าห้อง อ๋อ ก่อนอื่นก็ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง คนขับรถทัวร์ ชาแนล นะครับ เช้านี้เราก็มาอยู่ที่ บ่อปลาอีกฝั่งหนึ่งนะครับวันนี้ เนี่ย กอกล้วย อยู่กอกล้วย นะครับ เดี๋ยวจะเดินไปดูบ่อ ปลา ฝั่งนู้นเนาะ มุด โอ้รั้ว นี่เลยครับ โอ้เขาปลูกต้นกล้วยแล้ว เอาต้นกล้วยมาปลูกแล้วครับ นี่ เขาปลูกต้นกล้วยแล้วนะ ข้างหลังนะครับ นก อันนี้บ่อปลาเขาแต่เขาไม่ได้ปล่อยปลาแล้วครับ ก็มีแต่ปลาธรรมชาตินะครับ เพราะว่า เขาก็ สูบไปครั้งหนึ่งนะ แต่มันก็ไม่มีปลาหรอกครับ เขาก็ไม่ได้นั่นนะ ไม่ได้ปล่อยปลา ไม่ได้ปล่อยปลาหรอกครับ เขาก็ ปล่อยปลาธรรมชาติแหละครับ เพราะมีปลาธรรมชาติเนาะ เพราะว่า เขาก็มีคนดูแลอยู่ เจ้าของเขาก็ จ้างคนมาดู มาเฝ้านะครับ แต่ว่าไม่มีปลาหรอก ฝั่งนู้นก็จะเป็นถนน อ่า มอเตอร์เวย์ทางหลวง สายเจ็ดนะครับเนี่ย รถกำลังวิ่งอยู่นะครับ นะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นอพาร์ตเมนต์นะ ที่เห็นตึกอยู่ นะครับ เป็นคอนโด เป็นอพาร์ตเมนต์ที่ให้คนเช่าเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็น ร้านอาหารเวียดนามเนี่ย ของเวียดนามนะเนี่ย ที่มองเห็นหลังคาเนี่ย ครับ เป็นร้านอาหารเวียดนาม เนี่ยก็ห้องเช่า ฝั่งฝั่งทางโน้นก็จะเป็นบ่อปลาบ่อหนึ่งนะ ฝั่งโน้นนะจะเป็นอีกบ่อเอ่อบ่อปลาอีกแถวหนึ่ง แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นบ่ออีกแถวหนึ่ง ห้องที่ผมอยู่ก็จะเป็นอยู่อย่างเงี้ยลักษณะนี้นะครับ คืออยู่ตรงกลางนะ โน้นที่มองเห็นต้นกล้วยแล้วนะครับคือบ่อปลาอีกบ่อหนึ่งนะ ที่มองเห็นต้นกล้วยฝั่งนู้นนะนะ ติดกับหมู่บ้านน่ะ นั่นแหละ ก็มองเห็นนะ แล้วก็ อันนี้ก็เป็น บ่อที่ก็สูบแล้วตรงเนี้ยสูบ แต่ไม่มีปลาก็ไม่ได้ปล่อยปลาเนาะต้นทูบก็เยอะเลยเนี่ย มันก็กำลังแพร่พันธุ์เยอะเลยต้นทูบ นะครับ ก็เดินอยู่เนี่ย จริงๆถ้าเอายามาฉีดนี่ก็จะดีนะ อยู่กับธรรมชาตินะครับเหมือนธรรมชาติบ้านนอกเราเนี่ยแหละแต่ว่ามันก็ อย่างว่าเนาะ มัน บ้านนอกหรือในเมือง ไอ้ตรงเนี้ยมันอยู่นอกชานเมืองแล้วอยู่เขตลาดกระบังก็จริงแต่มันอยู่ชานเมืองแล้ว พอไปอีกไม่ไกลก็ไปอีก สามสี่ โลก็จะสุดเขตลาดกระบังแล้วก็จะเป็นเขต ฉะเชิงเทรา นะครับ โอ้นกเป็ดนะ มีนกเป็ดด้วยนะ เดี๋ยวผมให้ดูนกเป็ดครับ คู่หนึ่ง ไหนล่ะ โอ้นว่ายอยู่นู่น นกเป็ด นี่แถวนี้เขาก็ปลูกต้นกล้วยแล้ว ปลูกต้นกล้วย ครับ แต่ว่าต้นทูบก็เยอะเนาะ มันเป็นป่าทูบอ่ะ เขาขุดลอกยังไงมันก็ขึ้นอยู่ดีเพราะว่า รากมัน ไปถึงไหนมันก็เกิดตรงนั้นน่ะ ต้นทูบเนี่ย ดูยอดผักบุ้ง งามทั้งนั้นเลยอ่ะ แต่เห็นน้ำอย่างนี้นะมีปิงนะเนี่ย มีปิงนะ น้ำอย่างเงี้ย เพราะว่าผมเคยเห็นแล้ว ปิงเยอะด้วย ถ้าลงน้ำเนี่ยต้องมีเรือนู่นน่ะเรือเขาจอดอยู่นู่น ถ้าไม่มีเรือลงลอยน้ำนะ ปิงเต็มตัว มันเป็นปิงเนาะ แต่ก่อนนี่มีควายนะ เดี๋ยวนี้ไม่รู้ควายไปไหน ควายหายแล้ว แต่ก่อนจะมีควาย อยู่เดียวห้าหกตัว ตอนนี้ไม่เห็นแล้ว อยู่อย่างนี้แหละครับนี่ นี่ห้อง นั่นรถผมจอดอยู่นู้น ทำไปหากินกันไปเดี๋ยวก็กลับบ้านแล้วนะ ถ้ามันไม่มีอะไรดีขึ้นก็คงจะ ถอนตัวแล้วครับ เรื่องการตรงการทัวร์เนี่ย หาชีวิตอย่างอื่นเป็นรปภดีไหม วงการทัวร์ก็เงียบเหลือเกิน นี่ห้าวันแล้วนะห้าวันนี้แหละที่ผมยังไม่มีงานวิ่งอ่ะ จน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 วันนี้วันที่สามแล้ว ส่งออกวันที่จบงานวันที่ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดหนึ่งสองสามเนี่ยห้าวันนี้แหละ วันนี้ก็วันที่สามแล้ว ก็ยังไม่มีงานเลย จะยังไงเนาะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับช่วยสนับสนุนนะครับดูคลิป ให้ด้วยนะครับ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ก็จะ นั่นก็คือช่วยสนับสนุนด้านหนึ่งนะครับ ยังไงก็คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ